สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ อัปเดตพลังงานเนื้อคู่เนาะไม่ได้อ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะก็ถ้าเป็นพลังงานเนื้อคู่ก็เจอหน้ากันหน่อยเนาะพวกเราเนาะ <laughs> แต่ถ้าเป็น pick a card นะคะเดี๋ยวต่ายก็จะให้เห็นหน้าไพ่เพื่อที่จะได้ลอกเลือกกองไพ่กันนะก็เจอหมอดูบ้างนะคะจะได้ มีจิตที่สื่อถึงกันได้เชื่อมจิต <laughs> เชื่อมจิตถึงกันได้นะคะอืมอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะไม่ได้ล้อเลียนบูลลี่นะคะแต่เป็นการเอามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอย่างเช่นคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะในการที่จะส่งจิตนะหาคนรักของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้หมอดูไม่รู้นะคะอันนี้เราก็ทำตาม พูดตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อเนาะแต่ว่าขอให้ความเชื่อนั้นนะคะอย่าบิดเบือนความเป็นจริงก็พอนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องของพวกเรากันดีกว่านะคะก็พอดีเมื่อกี้ไปดูโหนกระแสมาก็เลยว่า <laughs> นึกถึงเรื่อง telepathic เราเลยแบบเอ๊ะแล้วถ้าเราพูดถ้าหมอดูพูดว่าเกี่ยวกับเรื่อง telepathic เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่งมงายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้ก็อย่างที่บอกให้ขึ้นอยู่กับ ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้นะคะพลังงานของเนื้อคู่ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างนะไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันหรือว่ามีการเดินหนีจากกันไปแล้วเนี่ยตัวเขานะคะเป็นยังไงบ้าง น้องหมาไต่เห่าตลอด นามินามิ อ่ะมาดูกันนะคะ ขอพลังงานให้กับเนื้อคู่ของ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะขอพลังงานเนื้อคู่ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะขอพลังงานคนของคุณหน่อยค่ะขอพลังงานของเขาหน่อยค่ะ สองถ้วย Two of Cups มีความตกหลุมรักอยากเริ่มต้นอยากได้รับโอกาสหรือว่า อยากจะเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักเพียงแต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งคือมันยังบล็อกอยู่อะไม่รู้ว่าคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณนะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่าติดต่อสื่อสารออกมาไม่ได้หรือว่าพูดออกมาไม่ได้ คิดแต่ไม่รู้จะพูดจะเริ่มต้นยังไงแต่สิ่งที่ต้องการคือ Two of Cups นะคะอันนี้คือพลังงานของเขานะเป็นธาตุดินได้ธาตุไฟได้นะคะคนคนนี้นะอ่ะมาดูกันนะคะแล้วคุณล่ะพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อให้คุณได้เช็คพลังงานว่าตรงไหมกับคลิปนี้ที่เป็นของคุณหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาเช็คคลิปนี้หน่อยค่ะ
ที่ทำเอก้อนเนื้อที่ต้อง
คิงเหรียญเขาเป็นเด็กเหรียญคุณเป็นคิง
ว่า
คิงเหรียญ
คน
คิงไม้ ดูดิเป็นทั้งคิงเหรียญคิงไม้เนาะ คุณชัดเจนมากแต่ว่านะ แต่ว่าคุณก็ยังต้องตัดสินใจนะคะ ระหว่าง การอยู่คนเดียวหรือว่าการที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครนะคะ คุณกำลังคิดอยู่ว่าแบบไหนนะที่เหมาะกับคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดู คิดมาเยอะนะคะ ใช้เวลากับตัวเองเยอะมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ความการตัดสินใจของคุณอะมันจะเกิดจากการที่แบบผ่านการกลั่นกรองมาดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหมือนอยู่ช่วงของการที่แบบว่าอยู่ในทางแยกนะคะ ก็ดูอยู่ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรนะคะ จริงๆในชีวิตประมาณนั้นนะคะอ่ะมาดูกันนะคะอ่ะคุณเป็นธาตุดินได้ธาตุไฟได้นะคะ อ่ะมาดูกันว่า ในเดือนเอ่อไม่ใช่เดือนนี้ ช่วงนี้นะคะ คนที่พลังงานเนื้อคู่นะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปจะเป็นยังไง ระหว่างคุณกับเขานะคะ โดยทั่วไปจะเป็นยังไงคะ ระหว่างคุณกับเขา เจ็ดไม้เท้าค่ะ หกดาบ สิบไม้เท้า แต่ว่า ช่วงนี้นะคะ ก่อนถึงปีใหม่เนี่ย แต่มองว่ามันจะยังมีการบล็อกการปิดกั้นกันอยู่ มีคนที่พยายาม move on ออกไปจากความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่าการจะกลับเข้ามาไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องทำงานหนัก ต้องทำงานเยอะ หรือว่า อีกฝ่ายนึงเนี่ยอาจจะต้องไปมีความรับผิดชอบหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ เลยแบบยังไม่พร้อมที่จะให้ความรัก หรือว่าตัวคนเก่าๆ หรือ เนื้อคู่ของคุณเนี่ย คือเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าต้องกลับเข้าไปทำงานในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อยากจะออกไปใช้ช่วงเวลาที่แบบว่ามันเงียบๆ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบหลังจากที่ต้องทำโน่นทำนี่ก็ขอแบบให้ได้อยู่กับตัวเองเป็นการพักผ่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หรือจะเป็นช่วงของการเดินทางก็ได้นะคะ อืม ไพ่เจ็ดไม้เท้ากับไพ่หก หกดาบนะคะ อ่ะมาดูกันสิว่า ตัวเขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไง ถ้าไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันเนี่ย หรือบล็อกกันปิดกั้นกันไปนะคะ ตัวเขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกอยากได้โอกาสอะ อยากได้โอกาสแบบสวรรค์ประทานโอกาสนั้นมาให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่แบบตอนที่คุณเขาเจอกันก็อาจจะเป็นโอกาสที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอกัน หรือว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาคุยกันอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากได้โอกาสแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าเหรียญเขามีความรู้สึกว่าการที่ เดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ แล้วเป็นการที่เดินออกมาแบบ เขาไม่ได้อยากออกมานะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับเขาจะเดินหน้ากับคุณก็ไม่ได้นะคะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องเดินถอยหลังออกมา เหมือนคุณไม่เปิดรับเขาหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกพลังงานอ่ะมันมีอยู่คนนึงที่จะต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างงานเยอะนะคะ เลยเหมือนแบบ emotional not available อ่ะ คือแบบความรู้สึกนะคะ ไม่เปิดอ่ะ อืม ใจไม่เปิดนะคะ ไพ่ห้าดาบ เออจริง ด้วยความที่มันเหนื่อยมันล้า มันเลยเหมือนกับว่าอยากทิ้งทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่แม้กระทั่งความสัมพันธ์อะไรเงี้ย แบบอยากทิ้งมันไปเลย แล้วก็เดินหนีไปที่ไหนสักที่อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคุณหรือเปล่านะที่รู้สึกแบบนี้นะคะ แต่มองว่ามีคนนึงแหละที่รู้สึกชัดเจนว่าเหนื่อยล้ากับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ ความรับผิดชอบที่ตัวเองมีอยู่อะไรเงี้ย หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็คือเหมือนตัวเองทำมาเยอะ ทำอยู่คนเดียว แล้วก็เลยเหมือนกับว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ อยากเดินหนีออกไปนะ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เขารู้สึก กับตัวเรานะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้โอกาสอะ แต่ว่าการที่คุณเดินหนีออกมาเขาก็น่าจะรู้แหละว่าคุณเหมือนยอมแพ้ไปแล้วในความสัมพันธ์ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ take action ยังไงนะคะ มันก็เลยเหมือนกับเป็นการขอมากกว่า ขอมากกว่าว่าขอพรให้เขากับคุณอะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง แล้วมันทำให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร มันเป็นไปได้ไหมการรอโชคชะตาขนาดนั้นแล้วแบบรอให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอะ แต่ว่ามัน มันยากนะเออ เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะยากนะคะ มีโอกาสแต่ยากอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูว่าคุณนะคะ รู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึกกับเขายังไงคะ ดูซิว่าต่ายจะ collect พลังงานคุณออกมาได้ไหม คุณรู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึกห้าถ้วย คุณรู้สึกเสียดายนะคะ ในเวลาเดียวกันคุณก็เสียใจมาก กับความสัมพันธ์นี้เสียดาย เสียใจ เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย เสียโอกาสอะไรอย่างเงี้ย อืม คือแบบมันเหมือนกำลังจะได้อยู่แล้วเชียวอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ทำให้คุณแบบ เหมือนขึ้นไปเกือบจุดสูงสุดแล้วก็ตกลงมา เออ มันรู้สึกว่าโหแล้วไอ้ที่ทำมาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยรู้สึกว่าเสียดาย อืม ตอนนี้คุณอาจจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างเนาะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าการที่ต้องเดินทางหรือจะต้องเตรียมตัวไปทำอะไรสักอย่างก็ได้นะคะ หรือรู้สึกว่าเงินไม่พอ เงินจะพอไหมในช่วงเทศกาลปีใหม่จะต้องเอาไปใช้ จะต้องได้จับจ่ายใช้สอยไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีการเดินทางแล้วจะต้องมีการใช้สอยในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลัวว่าเงินไม่พอสำหรับเดินทางไหมอย่างนี้นะ บางคนก็อาจจะหยุดปีใหม่ใช่ไหมคะ จะต้องเดินทางกลับบ้านเงี้ย เออ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเงินที่ตัวเองเตรียมไว้อะมันจะพอหรือเปล่ากับการเดินทางอะไรเงี้ย อืม มันเป็นการเดินทางแบบไม่รู้สึกว่า comfortable อ่ะ มันรู้สึกไม่อุ่นใจนะคะ อืม อ่ะดูซิว่าคุณรู้สึกยังไงอีกนะคะ คุณรู้สึกเครียดกับเขานะ ถ้าไม่เครียดก็เหมือนกับกังวลนะคะ ว่าเขาหายไปไหนนะ ถ้าเกิดว่าเขาเงียบนะคะ ก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือ อ่า คุณกังวลว่าเขา move on ไปแล้วหรือยังนะคะ เพราะด้วยความที่เขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาเงียบ เขาไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไง เขาได้แต่อ้อนวอนขอโชคชะตานะ เออ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบมันมีปาฏิหาริย์บางอย่างนะคะ ให้คุณกับเขาอะแบบได้กลับเข้ามาคุยกันหรือเจอกัน หรือโดยบังเอิญเจอกันอย่างนี้ก็ได้นะ แต่คุณรู้สึกว่า เขา move on ไปแล้วหรือเปล่า ทำไมเขาเงียบจัง หรือว่าเขายอมแพ้ไปแล้วในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ต่างคนก็ต่างคิดนะ แต่ว่านะ ตัวเขาก็คิด ตัวคุณก็คิดนะคะ แต่เขาเหมือนมีโฮปอะยังมีความหวัง แต่ฝั่งของคุณเหมือนโฟกัสที่ความเสียใจมากกว่านะคะ เพราะของเขาเป็นหนึ่งเหรียญส่วนของคุณเนี่ย เอ่อเป็นห้าถ้วยนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ของเขาเนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่เมื่อไหร่จะได้รับโอกาสนั้นนะคะ หรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะเปิดทางให้ได้คุยกันกับกับเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะมาดูนะคะว่า next action ของเขาต่อไปเขาจะทำอะไรไหมนอกจากการขอพรหรือว่าขอโอกาสบางอย่างเนี่ย ตัวเขาจริงๆเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรนะคะ ตัวเขาอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ เออเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะไม่อยากทำอะไรก่อนนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าแต่ก็วางแผนอยู่นะ คิดหาวิธีการอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นวิธีการที่ตัวเองไม่ต้องลงมือเยอะ เพราะว่าไม่ถนัดนะคะ ในการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับการมาง้อขอคืนดี หรือว่าการเริ่มต้นก่อน หรือว่าการที่จะแบบว่า อะไรก็ได้อะที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเอง guilty หรือว่ารู้สึกผิด เขาจะไม่ทำ ทำเพียงเพราะว่าเขารู้สึกผิดอะไรเงี้ย เขาจะไม่อยากทำเนาะ เขาก็เลยหาวิธีการที่แบบมันเนียนกว่านี้ที่แบบว่าเข้ามาแล้วคุยกับคุณได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วแต่มองว่าคุณอะรอคำขอโทษไหม ถ้าไม่มีคำขอโทษก็คือคุณไม่อยาก ไม่อยากลด คือไม่อยากจะ ไม่อยากลดตัวไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่อยากจะไปอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าจริงๆแล้วมันสิ่งที่ติดอยู่ในใจเหมือนกับคำ คำว่าขอโทษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่แต่ได้ยินนะคะ โอ้ ไพ่เก้าเก้าแปดแปด อืม ไพ่แปดดาบนะ เป็นไพ่ลักษณะของความ ถามว่าการกระทำอ่ะ คือเขาอยากทำแหละ เขากำลังคิดหาวิธี แต่เหมือนเขากลัวว่าถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดผลยังไงนะคะ กลัวว่าทำไปแล้วนะคะ มันน่าอายนะ คุณจะขำ คุณจะ เอ่อ ทรมานเขาด้วยการแบบเยาะเย้ยเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรไปแล้วมันดูไม่เข้าท่าแล้วคุณแบบ คุณไม่ตอบรับเขาอะ คืออันนั้นคือสิ่งที่เขากลัว กลัวจะเสียหน้านั่นเองนะคะ สิ่งที่เขากลัวคือกลัวจะเสียหน้า เพราะด้วยพลังงานของเขาคือสี่เหรียญ คือการที่แบบไม่ต้องทำอะไร ทุกอย่างเป็นของฉันอะไรเงี้ย ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรอะไรเงี้ย เนาะ อืม ทุกคนเห็นพุงหมอดูไหม <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้อ้วน <laughs> อ่ะ มา หน้าอากาศหนาวก็ไม่เห็นหนาวเลยเนาะ เป็นอากาศร้อน เป็นหน้าร้อนไปซะงั้นนะคะ ก็เตรียมไขมันไว้ใช้หน้าหนาวอะ ดันไม่หนาวนะ เออ อ่ะ มา มาดูกันนะคะว่า แล้ว next action ของเขาต่อไปนะ หลังจากที่เขาคิดได้เขาจะทำอะไรคะ ขอเพิ่มหน่อย ขอเพิ่ม เขาจะไปทำงานค่ะทุกคน เออ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ไม่เขาจะไปหา option คือไปหาทางเลือกใหม่ที่เขาไม่ต้องเข้ามา direct กับเราโดยที่แบบว่าเข้ามาขอโทษหรือว่ามาสารภาพผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปถามเพื่อนปรึกษาเพื่อนก่อนนะคะ ไปถามเพื่อนดูซิว่าวิธีการที่แบบเพื่อนเขากับแฟนคนแฟนเขานะคะ คุยกันยังไงขอโทษกันยังไง หรือวิธีการที่เข้าหาเราโดยที่ไม่ต้องมีคำขอโทษนะเขากำลังไปทำอะไรแบบนี้อยู่อะค่ะทุกคน แล้วก็ไปทำงานด้วยไปหาเงินนะ เตรียมที่จะแบบมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะมาดูแนวโน้มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแล้วแนวโน้มล่ะถ้าเกิดว่าเขานะคะ คิดได้นะคะ รู้คำตอบแล้วเนี่ย แนวโน้มในความสัมพันธ์ในช่วงอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเป็นยังไงคะ หกไม้เท้า คิงดาบ อืม แปดไม้เท้าก็มา มันจะมีการได้ติดต่อสื่อสารกันจริงๆนะ มีการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือถ้าฝั่งเขาเนี่ย แต่มองว่าเขาจะมีการเดินเรื่องเดินทางนะคะ หรือมีการติดต่อสื่อสารที่มันเกี่ยวกับงาน หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเอกสาร หรือว่าการเป็นข้อความอะหรือการส่งเมสเสจมาหาคุณก็ได้ เพราะแต่เห็นไพ่แปดไม้เท้ากับคิงดาบ ลักษณะของการพูดคุยคือเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ emotional ไม่เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ แต่มองว่าเขาจะเข้ามาคุยกับคุณ อาจจะมาคุยกันในลักษณะที่แบบ ถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยเออหรือเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำคืออยากเห็นความรู้สึกของคุณก่อนก่อนนะคะ ว่าคุณจะเปิดใจคุยกับเขาได้แค่ไหน แล้วก็ดูว่า ประโยคที่คุยกันเนี่ย มันจะเข้าเรื่องที่เขาต้องการได้ไหม หรือว่าเข้าเรื่องที่เขาอยากจะคุยกับคุณจริงๆได้ไหมอะไรเงี้ย คือมองดูแล้วอยากได้ attention นะคะ อยากได้ attention คืออยากได้รับความสนใจจากคุณ อยากให้คุณสนใจนะคะ ยังส่องยังมองยังแบบว่ายัง ยังมองหาข้อมูลนะคะ อืม ที่จะเอามาคุยกับคุณอยู่นะ อาจจะมาคุยเรื่องที่คุณสนใจอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณกำลังทำอะไร คุณกำลังสร้างบ้าน หรือคุณกำลังจะซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเห็นเขาก็แบบเอาข้อมูลนี้มาให้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เป็นการสื่อสารเพื่อเข้ามาเหมือนดู เป็นทางการอ่ะ เออ เป็นเหตุเป็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคืออยากได้รับความสนใจจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูไพ่สรุปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาคำนะคะ ขอไพ่เอาคำหน่อยค่ะ สรุปนะคะ จากสถานการณ์นี้เนาะ ถ้าเขาได้คุยกันเนี่ย จะเป็นการคุยกันอย่างราบรื่นไหม แต่ดูแล้วแนวโน้มเหมือนจะคุยกันได้อยู่นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ กับไพ่สี่ดาบ ตอนนี้เขาเหมือนรอเวลานะ เออ หรือว่าคำพูดของเขาที่พูดไปเนี่ย เขาจะพูดในลักษณะที่มันจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ขอโอกาส แล้วก็จะมาพูดถึงการให้คำมั่นสัญญานะคะ ที่เป็นลักษณะที่แบบไม่ได้บอกว่า เอ่อ I'm promise หรือว่าฉันสัญญานะว่าจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกหรืออะไรอย่างนี้ แต่จะเป็นการที่พูดในลักษณะที่แบบว่า เออเนี่ย คิดว่าจะไปเที่ยวที่นี่นะ เธอสนใจไหมเอออีกสักสองเดือนเนี่ย วางแผนว่าจะไป เวียดนามไปซาปาอะไรอย่างเงี้ยเออไปด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะของการที่แบบอีกสองเดือนเพื่อให้มั่นใจว่าอีกสองเดือนเรายังจะคุยกันนะนะคะ ประมาณนี้ใช้เวลา แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่ต้องมาผูกมัดกับเขาก่อนนะคะ คือผูกมัดด้วยเวลาหรือคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมีการวางแผนในระหว่างสองเดือนนี้ยังไงก็จะไม่หายไปนะ เราจะยังคุยกันอยู่เพราะอีกสองเดือนเราจะเดินทางด้วยกันประมาณนั้นนะคะ ก็มีโอกาสนะบางคนก็อาจจะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วไอ้สิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณเอามาคิดนะคะ กลับมาคิดมานอนคิดอีกทีหนึ่งว่าเออ ไปดีไหมวะ เอ๊ะ กลับไป ถ้าไปแล้วจบทริปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันทำให้คุณแบบ you got me thinking อะเออคำพูดของเธอมันทำให้ฉันคิดมากคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คุณจะมีลักษณะประมาณแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าไพ่ เอาไพ่ข้อความก่อน จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ถ้าเป็นข้อความที่เขาแบบพูดออกมาเป็นคำพูดได้เลยอะนะ เนื้อคู่ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาอยากพูดอยากบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการจริงๆค่ะ I want to tell you how I feel เออ ฉันอยากบอกเธอว่าฉันรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ รู้สึกยังไงล่ะ ตอนนั้นทำไมไม่บอกเนาะ <laughs> บอกอะไรตอนนี้ เออ จะไปอยู่แล้วนะคะ เออ เขารู้สึกช้าหนู You don't know how hard it was to let you go นะคะ อืม ไม่รู้ เธอไม่รู้หรอกว่าวันนั้นน่ะที่ปล่อยเธอไป หรือว่าวันนั้นน่ะที่ฉันให้เธอไปทำใจว่าเออเธอจะไปแล้วเนี่ย มันยากแค่ไหนนะคะ อืม มันยากเลยเลยทำไม่ได้นะ เลยต้องวนกลับมานะคะ มาดูอีกซิว่าเขาจะพูดว่ายังไงอีกนะคะ I bury myself in work นะคะ to forgive you ทำงานหนักมากนะคะ เอาตัวเองไปทำงานอย่างที่บอกคือเอ่อมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำงานเยอะ แล้วก็ภาระเยอะนะ ไปทำงานนะคะ ไปโฟกัสที่งาน ตอนนี้ก็โฟกัสที่งานเพราะไม่อยากคิดแบบ ความคิดกระเจิงเกินไปอะไรเงี้ย พยายามควบคุมตัวเองเนาะ จะได้มีเงินนะคะ จะได้แบบว่าเผื่อคุณตกลงไปเที่ยวด้วย จะได้มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินนะ <laughs> สองที่อะไรอย่างเงี้ย เออ มีเงินไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองมองดูว่าเขา เขา intention ดีนะ ในการที่จะกลับมา คุณจะให้โอกาสไหมล่ะ อืม คุณจะให้โอกาสไหม deception นะคะ ไอ้ที่มันเป็นอุปสรรคอยู่นะ ก็คือการที่มันไม่เปิดเผยนี่แหละ แต่แต่มองว่าเขาจะเปิดเผยแล้วนะ เพราะว่า I want to tell you how I feel แล้วมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับ deception ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยบอกไม่เคยพูดว่าเขารู้สึกยังไงชอบเราไหม รักเราไหมหรืออยากเป็นอะไรกับเรานะคะ ตอนนั้นไม่พูด แต่นะตอนนี้แต่มองว่าไอ้ deception เนี่ยมันน่าจะเริ่มเปิดเผยแล้วแหละนะคะ เขาจะเริ่มปลดเปลื้องตัวเอง ปลดเปลื้องความรู้สึกตัวเอง จริงๆที่มีกับคุณนะคะ Someone is wearing a false mask นะคะ in this relationship หรือบางทีนะคะก็อาจจะมีเรื่องที่ยังไม่เคยบอกคุณในเรื่องที่คุณอยากรู้ อย่างเช่นว่าไปคบกับใครมานะคะ หรือว่าตอนช่วงที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยไปทำอะไรมานะคะ ก็อาจจะมีการบอกว่าเออตอนนี้ยังติดปัญหาอยู่นะกับนั่นนี่นู่นนะคะ หรือว่าแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ อ่ะดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ You deserve love นะคะ อืม เพราะว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรกับ การที่จะได้มีคนรักดีๆอ่ะเขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่าตัวเขาตอนนั้นนะคะ หรือ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนเขายังดีไม่พอสำหรับคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่เหมาะคู่ควรกับการได้เจอความรักดีๆนะคะ แล้วก็ให้บอกตัวเองด้วยนะว่าคุณอ่ะก็คู่ควรกับการที่จะได้รักความรักดีๆนะคะ separation อืม ช่วงเนี้ยที่เงียบนะคะ การที่ไม่คุยกันหรืออะไรเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนี่ยแหละ ก็คือเขาอ่ะต้องไปทำงานในในตัวของเขาเอง แล้วก็หาวิธีการที่จะกลับเข้ามา หรือว่าไปทำงานเพื่อที่จะเอาไปซ่อมแซมกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ย เอ่อ ยังขาดเหลืออยู่นะคะ แต่มองว่าในฝั่งของเขาก็มีสิ่งที่จะต้องดูแลเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะมี deception เนี่ยคือเหมือนเขาไม่ได้บอกเราว่าเขายุ่งอยู่กับอะไรนะคะ มีหนี้สินอะไรที่ต้องเคลียร์นะคะ ต้องจัดการหรือมีภาระรับผิดชอบนะคะ ไปแอบมีลูกมีเมียไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เออ ก็มีความเป็นไปได้นะ ขออีกสักสองใบแล้วกันนะคะว่า ก่อนปีใหม่นี้นะคะ ตัวเขานะ ตัวเขากับตัวเรานี่จะเป็นยังไงคะ ไพ่แนะนำหน่อยค่ะ มีไพ่อะไร wedding เห็นไหม พูดไม่ขาดคำเลยทุกคน คำว่า deception ที่ต่ายบอกเนี่ย บางคนก็คือเขายังติดอยู่กับความสัมพันธ์เก่า คนที่เขาไปแต่งงานด้วย คนที่เขาแต่งงานผิด <laughs> เออ หรือว่าคนเก่าแฟนเก่าภรรยาเก่านะคะ ลูกเมียเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ มันก็ยังมีกับอะไรแบบนี้อยู่ มันเลยทำให้คุณกับเขาเนี่ย มันยังเลยแบบกลับมาเป็น อ่า คน ของกันและกันยังไม่ได้นะตอนนี้นะคะ คือเขายังทำงานอยู่เนาะ ยังทำงานอยู่ในความสัมพันธ์ยัง entertain คนนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นไม่ให้มีปัญหา หรือมันเป็นช่วงที่เขาจะต้องแบบค่อยๆออกมาจากความสัมพันธ์ หรือเป็นช่วงที่กำลังหย่าร้างนะคะ อืม อ่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ Give your relationship a chance นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าให้ตัวคุณอะอย่าไปยึดติดกับเขาเกินไป ต่อให้เขาเป็นเนื้อคู่คุณก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเนื้อคู่ในชาตินี้จะได้ลงเอยกันนะ คุณ ในหนึ่งคนนะคะ แต่พูดเสมอว่าเราสามารถมีเนื้อคู่ได้หลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ work ก็ ขอคนใหม่ค่ะ คนที่พร้อมที่จะเข้ามาจริงๆนะคะ หรือถ้าอีกในหนึ่งก็คือ คนนี้นะคะ ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้ คุณเห็นท่าทีแล้วเนี่ย คุณรู้สึกได้หรือว่ามีเซนส์ได้ว่าเขาเนี่ยกลับเข้ามาแล้วเออมันอาจจะ work นะคะ คุณก็สามารถที่จะให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไม่ผิดนะ ไม่จัดแล้วก็ free will นะคะ แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยนะคะ ไม่ต้องทำตามที่ไพ่พูดทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะเราอ่านพลังงานที่มันเป็นสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจอะอยู่ที่ตัวเราเลยนะคะ โอเคประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิป เนื้อคู่นะคะ ก็จะคิดว่าน่าจะมาทุกเจ็ดวัน ถ้าไม่งั้นก็อาจจะทุกสามหรือสี่วันประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ <laughs> โอกาสนะคะของหมอดูด้วยเนาะว่าเออกระต่ายเนี่ยจะมีเวลาแค่ไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวก็คิวค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เช็คคิวกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะโอนเงินเนาะสำหรับคนเก่านะคะ ส่วนคนใหม่ก็ถามคิวก่อนก็ได้นะคะ ค่อยโอนค่อยเอ่อค่อยแจ้งคำถามเนาะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ข้างล่างนะคะ ตามที่โพสต์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย